สวัสดีค่ะพี่ๆมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 53 นะคะพี่สำหรับร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ขา ฝากเบอร์โทรก่อนค่ะพี่ขาเบอร์โทรนะคะ 0626172609 ID Line นะคะพี่เพิ่มเพื่อนเข้ามานะเป็น ID Line เดียวกับเบอร์โทรค่ะ 0626172609 นะคะพี่ขา ค่ะมาพบกับชิ้นแรกก่อนเลยชิ้นแรกนะคะยังเป็นคงเป็นสร้อยงาค่ะพี่ขาสร้อยงานะหัวเป็นช้างค่ะพี่หัวเป็นช้างนะคะพี่ขานี่หัวเป็นช้างนะ เป็นงานะคะพี่งา เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูใกล้ๆเลยแป๊บนึงนะคะพี่เป็นงาทั้งเส้นเลยค่ะเป็นงาช้างถ้าเป็นงาช้างทั้งหมดนะพี่ขารับประกันงาช้างนะคะประกันงาให้นะคะพี่ตรงนี้นะคะพี่เดี๋ยวดูนะนี่แม่ค้าจะหมุนให้ดูตรงเขาเรียกอะไรอะตรงตะขอบเนี่ยค่ะที่หุ้มเนี่ยค่ะหุ้มอย่างนี้นะคะก็เป็นงาช้างนะคะพี่นี่เราก็จะใส่ไปแบบนี้นะเวลาพี่ท่านไหนไม่ได้สวมคอนะปลดได้นะคะพี่ความยาวนะคะพี่คล้องคอได้สบายเดี๋ยวแม่ค้าวัดอีกทีดีกว่าเนาะเพื่อความแน่ใจของพี่เลย แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะพี่จากเส้นนะคะนี่ค่ะยาวมานะในรอบนี้นะคะพี่อยู่ที่ความยาวนะคะ ความยาวของเส้นนะ อยู่ที่13นะพี่13แป๊บนึงนะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะอยู่ที่นี่ค่ะ12ค่ะ12เนาะ12 12คูณกัน2รอบเท่ากับ24ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะเส้นอย่างนี้นะคะพี่ชมพี่ชอบพี่ดูนะเป็นงาช้างทั้งหมดนะคะพี่ขานี้แม่ค้าดูให้ดูเป็นงาช้างทั้งหมดเลยเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่นี่เก่าๆแบบนี้เลย EP นี้นะพี่จำ EP ให้แม่นๆนะคะ53นะคะแม่ค้าลดลงมานะคะพี่ลดลงมานะนี่ค่ะลดลงมานะเผื่อพี่ท่านใดชอบนะ ชอบใส่งาช้างใส่สร้อยเป็นสร้อยงาช้างนะพี่ค่ะ EP นี้นะคะแม่ค้าลดลงมาให้พี่สุดๆเลยค่ะเหลือที่เส้นละ 1,900 รวมค่าจัดส่ง50 บาทเท่าพระเครื่องนะคะพี่ค่ะ 1,900 นะประกันงาให้นะคะพี่ถ้าไม่ใช่งานะไปเช็คดูแล้วไม่ใช่งาแม่ค้าคืนให้เต็มเลยค่ะพี่เต็มตามจำนวนเงินนะคะพี่ฟันธงว่าเป็นงาแน่นอนค่ะพี่ค่ะเป็นงาช้างนะ 1,900 ค่าจัดส่งที่50 บาทจ้ะต่อไปนะคะพี่มาชมพระบูชาค่ะเป็นหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่องค์แรกนะเป็นหลวงพ่อเดิมค่ะหน้าตักนะคะพี่ฐานยืนค่ะนี่ค่ะพิมพ์คำว่าหลวงพ่อเดิมมีคำว่าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ฐานยืนเป็นเนื้อสำริดนะคะพี่เนื้อสำริดค่ะนี่ค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ด้านข้างนะคะด้านหลังนะคะพี่ขานี่จะเป็นแบบนี้ค่ะชัดเจนนะคะพี่นี่ พระองค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมพิมพ์ยืนนะค่ะเดี๋ยวความสูงนะแม่ค้าจะวัดให้อีกทีนึงนะคะพี่ฐานนะคะ นี่ฐานยืนของหลวงพ่อนะ นี่นะคะพี่ขานี่ฐานยืนของหลวงพ่อนะฐานยืนนะคะจะอยู่ที่3นิ้วค่ะ3นิ้วนี่ค่ะ3นิ้วนะส่วนสูงของหลวงพ่อนะคะความสูงนะสูงวัดจากศีรษะลงมานะคะอยู่ที่11นิ้วค่ะ11นิ้วนะคะพี่ขานี่วัดลงมานะ11นิ้วค่ะ11นิ้วนะคะพี่11นิ้วค่ะ ค่ะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านข้างนะคะด้านข้างอีกครั้งหนึ่งค่ะด้านหลังใต้ฐานองค์พระจะเป็นดินไทยแบบนี้ค่ะพี่ขา 1,500 ค่ะสำหรับพิมพ์ยืนตรงนี้นะคะ 1,500 จากค่าจัดส่งที่100บาทพี่ท่านใดชมชอบแล้ว ขอภาพแม่ค้าเพิ่มเติมมาได้ทางไลน์ก็ได้ inbox ก็ได้ค่ะพี่ค่ะต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ทวดธุดงค์ค่ะ นะคะหลวงปู่ทวดเนาะนี่จ้ะยืนบน แท่นเป็นหัวงูแบบนี้ค่ะพี่ค่ะหัวงูแบบนี้นะเดี๋ยวแม่ค้าจะวัดให้ดูนะพี่ชมนะแป๊บนึงขออนุญาตตั้งพระก่อนนะคะพี่ นะคะ ฐานองค์พระนะคะพี่ฐานองค์พระอยู่ที่ รอบๆบัวยืนนะคะพี่ประมาณ3นิ้วนะนี่3นิ้วประมาณนะพี่ค่ะแล้วก็ส่วนสูงนะจากศีรษะนะคะพี่ค่ะจากศีรษะเนาะ มาที่จรดฐานเลยนะคะพี่11นิ้วค่ะ11นิ้วนะคะพี่11นิ้ว ค่ะ11นิ้วนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะหรือเขาเรียกทวดธุดงค์เนาะพี่นี่ถือร่มธุดงค์ด้วยข้างหลังสะพายย่ามค่ะมีไม้เท้านะคะพี่ขานี่เป็นแบบนี้นะ ใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้นะพี่ชมชอบนะขอภาพเพิ่มเติมกับแม่ค้ามาได้ค่ะ 1,500 บาทนะคะพี่สำหรับหลวงปู่ทวดนะคะ 1,500 บาทค่าจัดส่งที่100บาทนะพระมีน้ำหนักค่ะพี่ค่ะพระมีน้ำหนักนะ ค่ะพี่ต่อไปนะมาชมนี่ค่ะ ชุดค่ะพระชุดนะเป็นปิดตาหลวงปู่โตเนื้อนวะนะคะพี่1กล่องจะมี3ชิ้นเดี๋ยวแม่ค้าให้ดูนะนี่องค์แรกเป็นแบบนี้ค่ะ เนื้อจะเป็นแบบนี้นะคะด้านหน้านะด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านข้างค่ะด้านข้างทั้งสองข้างนะคะพี่ท่านใดชมชอบแล้วนะคะสามารถขอภาพเพิ่มเติมมาได้นะคะมี3ชิ้นนะคะมี3องค์ค่ะ1กล่องมี3องค์นะไว้ประดู่ชิมพี่ค่ะพี่ขานี่ค่ะ มีเขียนแบบนี้ค่ะกล่องกำมะหยี่สีเหลืองนะคะพี่นี่ค่ะมี3องค์นะ700บาทค่ะพี่ค่ะ700บาทพี่ท่านใดรับนะ บอกว่า EP ที่53นะคะพี่ขานี่700บาทนะมี3องค์นะคะนี่ค่ะมีพระปิดตาอยู่3องค์ค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นเขาเรียกอะไรอะตะกรุดคล้องช้างค่ะพี่ตะกรุดคล้องคอช้างค่ะพี่คล้องช้างอะของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่หลวงพ่อเดิมนะ จ้ะพี่จ๋านี่ตะกรุดคล้องช้างหลวงพ่อเดิมนะ 1,200 บาทจ้ะพี่นี่มาเป็นแบบนี้เลยพี่ชมพี่ชอบนะสแคปภาพหรือสอบถามข้อความมาได้ค่ะ 1,200 บาทค่ะพี่ขาค่าจัดส่งที่50บาท แบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านี่อย่างนี้นะตะกรุดคล้องคอช้างค่ะพี่ขาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เก่าๆแบบนี้นะคะ 1,200 บาทจ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพระโปรโมชั่นของเรายังมีค่ะพี่มาชมที่องค์แรกก่อนพระโปรโมชั่นนะคะพี่แจ้งราคาพระโปรโมชั่นนะระบบโอนตังนะคะพี่ระบบโอนเงินนั่นแหละ เราจัดส่งฟรีนะคะพี่ไปรษณีย์ไทยนะจัดส่งฟรีค่ะ5องค์2องค์ค่ะโทษทีค่ะ2องค์500ค่ะ4องค์1,000นะคะพี่ค่ะ4องค์1,000เนาะค่ะถ้าเป็นระบบปลายทางนะคะบวกเพิ่ม50บาทค่ะมาชมองค์แรกก่อนค่ะ นี่ค่ะพี่ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่นี่แบบนี้นะ300ค่ะพี่300ค่ะต่อไปนะคะเป็นหลวงพ่อปานค่ะหลวงพ่อปานนั่งปลานะคะพี่ค่ะนั่งปลานะ นั่งปลาค่ะมีจับกระเช้าแบบนี้ค่ะ300เช่นกันค่ะพี่300เช่นกันนะคะหลวงพ่อปานต่อไปเป็นหลวงพ่อไปค่ะพี่ค่ะหลวงพ่อไปนะนี่พี่ท่านใดชมชอบหลวงพ่อไปนะ แคปภาพมาได้ค่ะ ค่ะหลวงพ่อไปค่ะหลวงพ่อไปนะคะ300เช่นกันค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะด้านข้างนะคะด้านข้างอีกข้างหนึ่งค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ EP ที่53นะคะพี่จะมีจอบหลวงพ่อเงินนะอยู่2ชิ้นนะคะพี่นี่องค์นี้นะจะเป็นเนื้อดำๆแบบนี้จอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่ด้านข้างจะมีด้านหลังค่ะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ขานี่ค่ะ300บาทเช่นกันต่อไปนะคะเป็นจอบหลวงพ่อเงินเช่นกันค่ะพี่ขาแต่ว่าออกสีทองๆนะคะพี่นี่สีทองๆแบบนี้นะคะพี่ เนื้อทองแบบนี้นะคะด้านข้างค่ะด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งค่ะ300บาทเช่นกันนะคะพี่สำหรับจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่300บาทต่อไปนะคะเป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาหลวงปู่ทิมนะปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะนี่ค่ะ มีตะกรุดแบบนี้นะคะพี่นี่300บาทด้านข้างนะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะหลวงปู่ทิมค่ะยังเป็นหลวงปู่ทิมอยู่นะคะพี่สมเด็จนะคะสมเด็จมีตะกรุดอย่างนี้ค่ะหลวงปู่ทิมนะเป็นเนื้อผงพายกุมารค่ะสีเขียวๆแบบนี้ค่ะพี่ นี่นะคะพี่ชมพี่ชอบนะทักข้อความมาหาแม่ค้าได้เลยค่ะ นะคะพี่นี่เบอร์โทรแม่ค้านะฝ่ายครั้งค่ะ0626172609ค่ะ ID Line ก็ ID Line เดียวกับเบอร์โทรค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ขา ด้านข้างค่ะด้านหลังนะจะเป็นรูปหลวงปู่ทิมนะคะจะมีหน้าของหลวงปู่ทิมนะคะแล้วมีนี่ค่ะเหมือนชายจีวรนะคะพี่300บาทนะคะพี่300บาทต่อไปเป็นพระเลี่ยมมาแบบนี้ค่ะแม่ค้าไม่ทราบที่เลยเป็นพระพุทธนะคะนั่งบนดอกบัวอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะ พี่ท่านใดทราบนะ เช่าไปได้เลยค่ะ300บาทนะพี่ขา300บาทเลี่ยมมาพร้อมขึ้นคออย่างนี้เลยค่ะต่อไปนะคะพี่ ชมหลวงปู่ทวดค่ะหลวงปู่ทวดนะคะพี่หลวงปู่ทวดสบู่เลือดค่ะนี่ ข้างๆจะเป็นแบบนี้นะคะด้านข้างอีกข้างหนึ่ง ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ค่ะสบู่เลือดนะ300บาทจ้ะพี่จ๋า300บาทเท่านั้นจ้าต่อไปนะคะเป็นพระหูยานลพบุรีค่ะพี่ค่ะหูยานลพบุรีนะคะนี่ เนื้อชินตะกั่วค่ะพี่ออกเนื้อแบบนี้ค่ะพี่ค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ300 บาทเช่นกันนะคะพี่สำหรับพระหูยานนะ300 บาทจ้ะพี่ท่านใดชมชอบแล้วนะคะทักมาสอบถามแม่ค้าได้ค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทิมจ้ะ หลวงปู่ทิมนะคะนี่ค่ะผงพายค่ะตะกรุดนะคะเอ้ยผงพายค่ะขุนแผนผงพายค่ะขอโทษทีค่ะด้านหลังไม่มีตะกรุดนะคะพี่ด้านหลังไม่มีตะกรุดนะเป็นยันอย่างนี้ค่ะยันของหลวงปู่ทิมแบบนี้ค่ะพี่ขานี่ ผงพายนะคะพี่300 บาทเช่นกันค่ะ300 บาทต่อไปนะคะพี่มาชมสังกระจายค่ะพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ลงทองมาแบบนี้เลยค่ะเนื้อลงทองมาแบบนี้นะคะพี่ขาสังกระจายนะ นี่ค่ะ300 บาทเช่นกันค่ะ EP ที่53นะคะพี่300 บาทจ้าต่อไปพี่มาชมนี่ค่ะหลวงพ่อเงินค่ะกุวัดท่ามะไฟเนื้อสำริดนะคะพี่นี่พี่ท่านใดยังไม่เคยเช่านะไม่เคยมีแม่ค้าเพิ่งได้มาองค์แรกเลยจ้ะ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้จ้า ด้านหลังนะจ๊ะพี่จ๋านี่อย่างนี้นะเนื้อสำริดนะจ๊ะพี่เนื้อดำๆแบบนี้จ้ะ ได้มาแบบนี้เลย300 บาทจ้ะกูวัดท่ามะไฟนะคะพี่หาวัดท่ามะไฟค่ะ ใต้ฐานของพระจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่300 บาทเท่านั้นจ้า300 บาทต่อไปนะคะมาชมพระเลี่ยมค่ะเป็นกุมารจ้ะกุมารดูดลกเนาะนี่เลี่ยมเดิมๆแบบนี้จ้ะพี่สีน้ำตาลนะกุมารดูดลกนะพร้อมใช้นะจ๊ะพี่จ๋า300 บาทเท่านั้นจ้า300 บาทต่อไปเป็นผงสุพรรณค่ะ พระผงสุพรรณนะคะเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วพร้อมขึ้นคอเลย300 บาทเช่นกันค่ะพี่หา300 บาทเช่นกันค่ะพระผงสุพรรณนะคะ300 บาทจ้า นี่นะจ๊ะพี่300 บาทต่อไปนะคะพี่ท่านใดชอบพระสมเด็จนะเนี่ยค่ะมีพระสมเด็จนะบางขุนพรหมค่ะพี่ขาสมเด็จบางขุนพรหมนะนี่ พระสมเด็จบางขุนพรหมแป๊บนึงนะคะพี่นี่ เนื้อแบบนี้เลยจ้ะนี่นี่อย่างนี้จ้ะพี่จ๋านี่ด้านข้างนะด้านหลังจะเป็นแบบนี้จ้ะด้านข้างอีกข้างหนึ่งด้านหน้านะ ค่ะสำหรับ EP ที่53นะคะ300 บาทจ้าสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ300 บาท EP นี้มี4องค์นะคะพี่ค่ะรับทั้งหมด 1,000 บาทเท่านั้นจ้า มาชมนะคะนี่อีกองค์หนึ่งนะเป็น วัดระฆังค่ะวัดระฆังนะพิมพ์เจดีโยจ้ะพี่จ๋าเนื้อหาแบบนี้เลยพี่ท่านใดชมชอบแล้วนะคะ โทรมาสอบถามได้ค่ะสแคปภาพมาได้ค่ะทางข้อความไลน์นะคะพี่นี่ค่ะ300 บาทนะพิมพ์ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีโยนะคะนี่ค่ะ ค่ะ300 บาทนะจ๊ะต่อไปนะคะพี่มาชมวัดระฆังเช่นกันค่ะ EP นี้มี4องค์แป๊บนึงนะคะพี่นี่ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ แบบนี้ค่ะพิมพ์ใหญ่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ฮะด้านข้างอีกครั้งนะคะนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะค่ะ นี่ค่ะพี่ขา300 บาทเช่นกันค่ะ300 บาทเช่นกันต่อไปยังเหลืออีกองค์นึงค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะพี่นี่ เหลืออีกองค์นึงนะคะ พระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะพี่ขาสวยๆแบบนี้เนาะจ้ะพระสมเด็จจ้ะ300 บาทเช่นกันค่ะพี่300 บาทเช่นกันนะคะพี่300 บาทจ้าพี่ท่านใดชมชอบแล้วนะคะสแคปข้อความมาได้ค่ะแม่ค้าจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะต่อไปนะคะพี่เป็นปลักขิกค่ะหลวงพ่อเหลือค่ะ หลวงพ่อเหลือนะคะพี่วัดเขาชะโงกค่ะถ้าแม่ค้าจำไม่ผิดนะ300 บาทจ้ะปลักขิกนะจ้ะ300 บาทนะจ๊ะพี่นี่300 บาทนะคะพี่ชมนี่ค่ะพระปิดตาพังประการค่ะเนื้ออัลปาก้านะคะพี่ นี่อัลปาก้านะเนื้อแบบนี้นะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ300 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับ EP ที่53นะคะ300 บาทพระโปรโมชั่นของเรานะคะหมดลงแล้วต่อไปมาชมพระที่มีราคากันหน่อยนะคะพี่ค่ะนี่ค่ะเป็นใบเสมานะคะใบเสมาพระพุทธชินราชค่ะปี15นะคะเนื้อนวะค่ะนี่บล็อกวงเดือนนะคะพี่หาดูด้านหลังนะด้านหลังจะเป็นบล็อกวงเดือนค่ะรุ่นนี้จะมีหลังเรียบกับบล็อกวงเดือนนะคะพี่แต่วันนี้มีบล็อกวงเดือนมาให้ชมนะคะพี่ค่ะ700 บาทจ้า700 บาทจ้ะสำหรับพุทธชินราช700 บาทเท่านั้นจ้าเนื้อนวะนะจ๊ะจ้ะ ขออนุญาตเก็บก่อนใส่กรอบไว้ค่ะ ต่อไปนะคะพี่ชมเม็ดแตงค่ะหลวงปู่ทวดนะเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนี่ เรียมมาแบบนี้ค่ะ700 บาทเช่นกันค่ะข้างหลังเป็นอาจารย์ทิมนะ700 บาทเช่นกันค่ะสำหรับเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะพี่ค่ะ700 บาทต่อไปเป็นประหลอดกอค่ะเครื่องรางนะคะพี่เครื่องราง ประหลอดกอค่ะเครื่องรางมีเสียงกิ่งด้วยนี่กิ้งกิ้งกิ้งอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ700 บาทจ้าประหลอดกอนะจ๊ะต่อไปค่ะเป็นเหรียญค่ะเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่ พระทองมาค่ะพี่ขาพระอาจารย์ทองมานะคะอย่างนี้เลยพี่ท่านใดชอบนะ ทราบที่นะรับไปได้เลยค่ะ700 บาทนะคะพี่700 บาทจังหวัดร้อยเอ็ดนะสายอีสานนะแม่เห็นแล้วนะแม่ค้าเห็นแล้วนะจังหวัดร้อยเอ็ดนะ700 บาทจ้ะ700 บาทต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมจ้ะเหรียญหลวงปู่ทิมนะนี่ เหรียญหลวงปู่ทิมเหรียญนี้นะด้านข้างจะเป็นแบบนี้ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะด้านหลังค่ะปี18นะคะพี่ค่ะปี18นี่700 บาทเช่นกันค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทิมนะปี18ค่ะ700 บาทจ้ะ ต่อไปเป็นแหวนพิรอดนี่ค่ะ แหวนพิรอดนะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย600 บาทจ้าสำหรับแหวนพิรอดนะจ๊ะ600 บาทต่อไปเป็นพระกิ่งวัดบวรใส่กรอบมาแบบนี้จ้ะพี่จ๋า ใส่มาแบบนี้เลยใส่กรอบมาอย่างนี้เลยจ้าได้มาแบบนี้เลยพระบ้านๆแบบนี้เลยจ้าได้บ้านๆมาแบบนี้ค่ะ700 บาทจ้าสำหรับพระกิ่งวัดบวรนะคะพี่700 บาท มาชมเหรียญพระพุทธชินราชค่ะพี่ขาเหรียญพระพุทธชินราชนะคะนี่ สวยวิ่งเลยจ้ะนี่จ้ะแบบนี้จ้ะ700 บาทเช่นกันนะคะสำหรับเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่ขา EP ที่53นะพี่จำ EP ให้แม่ค้าด้วยนะจ๊ะต่อไปมาชมหลวงพ่อทบค่ะหลวงพ่อทบวัดชนแดนเป็นรูปหล่อโบราณนะคะพี่นี่ค่ะหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะนี่ เก่าๆแบบนี้เลยจ้าพี่700บาทจ้าสำหรับหลวงพ่อทบนะจ๊ะ700บาทนี่จ้ะก้นจะเป็นแบบนี้ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ภาพไม่ชัดเจนยังไงนะคะพี่โทรมาสอบถามกันได้ค่ะขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์ก็ได้ค่ะ inbox ก็ได้ค่ะ700บาทค่ะสำหรับหลวงพ่อทบค่ะพี่ต่อไปเป็นหนุมานค่ะ หนุมานจับเข่า หนุมานจับเข่าแบบนี้ค่ะพี่ขานี่700บาทค่ะหลวงปู่ฝุ่นนะคะพี่700บาทด้านใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านหน้านะคะ หลวงปู่ฝุ่นค่ะหนุมานจับเข่านะคะนี่ค่ะ700บาทจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพัด ค่ะนครสวรรค์ค่ะหน้ากากทองแบบนี้นะคะพี่เหรียญหลวงพ่อพัดนะ หน้ากากทองแบบนี้ถุงยังซีลมาแบบนี้เลยค่ะพี่พระได้มาเดิมๆเลยจ้าพี่จ๋า600บาทค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพัดนะนี่เป็นอย่างนี้จ้ะพี่ แบบนี้เลยยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยจ้ะพี่จ๋าเหมาได้มาแบบนี้600บาทต่อไปนะคะเป็นพระพรหมค่ะ หลวงพ่อพรหม วัดช่องแค ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะด้านข้างอีกข้างหนึ่งด้านหลังค่ะนี่ค่ะชัดเจนแบบนี้นะคะพี่900บาทนะคะสำหรับหลวงพ่อพรหม900บาทจ้า ต่อไปนะคะชมพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งค่ะพี่ขานี่ พิมพ์แต่งวัดสุทัศน์นะแต่พิมพ์นี้ถอดซุ้มไม่ได้นะคะพี่ถอดซุ้มไม่ได้นะ องค์นี้ถอดซุ้มไม่ได้ข้างหลังสวยงามแบบนี้จ้ะพี่900บาทจ้ะพี่จ๋าโค้ดแบบนี้เลยจ้ะนี่มีโค้ดด้วย900บาทนะสำหรับพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งนะ900บาทต่อไปนะคะพี่เป็นหนุมานค่ะเลี่ยมเดิมๆเลย หนุมานถวายแหวนเป็นเขี้ยวแกะหนุมานนะคะพี่ เขี้ยวแกะหนุมาน900บาทเช่นกันค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นจิ้งจก จิ้งจกสองหางแบบนี้เป็นเครื่องรางนะคะพี่ไม่ทราบสำนักมีน้ำมันจันทร์แบบนี้จ้า700บาทเท่านั้นค่ะสำหรับจิ้งจกสองหางนะคะ700บาทจ้ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะนี่แบบนี้เลยเนี่ย มีน้ำมันแบบนี้ด้วย เครื่องรางนำโชคนะคะพี่ขานี่ค่ะ700บาทจ้ะ ต่อไปนะคะนี่ชุดสุดท้ายของ EP นี้นะคะเป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะเป็นถุงหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขาถุงหลวงปู่โต๊ะข้างในนะเดี๋ยวแม่ค้าเทให้ดู นี่เป็นแบบนี้ข้างในจะมี3ชิ้นด้วยกันนะคะพี่ประกอบไปด้วย1ล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะนะพิมพ์ใหญ่นี่ค่ะ ชัดเจนแบบนี้ค่ะ1ชิ้นนะคะพี่2เป็นพระกิ่งค่ะพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะนะนี่พี่กิ่ง สวยๆแบบนี้เลยนี่ใน1ชุดนะคุ้มมากค่ะพี่แป๊บหนึ่งนะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นี่ให้ดูชัดๆเลยนี่ค่ะแบบนี้นะคะนี่ค่ะ1ชุดนะคะจะมี3องค์ด้วยกันเลยต่อไปเป็นชัยวัฒน์ค่ะชัยวัฒน์นะ ดูสิชัยวัฒน์จ้ะชัยวัฒน์หลวงปู่โตนะนี่พี่ ใน1ถุงนะจะมี3ชิ้นด้วยกันเลยพี่ท่านใดชมชอบแล้วนะทักมาสอบถามได้นะคะพี่ขา1ถุงนะคะ700บาทจ้ะเดี๋ยวให้ดูใต้ฐานชัยวัฒน์ก่อนนี่ เป็นแบบนี้จ้า700บาทจ้ะพี่จ๋า1ถุงนะคะใน1ถุงจะประกอบด้วย3องค์ด้วยกันค่ะชัยวัฒน์1ใส่ลงไปแล้วพระกิ่งนะคะพี่ตามด้วยล้อแม็กค่ะใน1ถุงนะคะอย่างนี้นะจ้าพี่จ๋านี่700บาทเท่านั้นค่ะ EP นี้ EP ที่53นะคะพี่จำ EP ให้แม่ค้าด้วยฝากนะคะเบอร์โทรอีกครั้งค่ะ 0626172609 พี่ท่านใดชมชอบแล้วนะคะทักมาสอบถามได้ค่ะโทรมาได้ค่ะแอดไลน์มานะคะพี่ค่ะขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่สำหรับ EP ที่53นะคะแม่ค้าขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ